ต่อไปจะเป็นชุดวิทยุ AN/PRC 77 นะครับสำหรับชุดวิทยุ AN/PRC 77 ใช้ในการติดต่อสื่อสารในระยะใกล้ สามารถหิ้วไปมาได้ ใช้งานอยู่ในย่านความถี่ VHF การปรุงคลื่นแบบ FM คุณลักษณะทางเทคนิคของชุดวิทยุ AN/PRC 77 เนี่ยใช้งานอยู่ในย่านความถี่ 30.00 ถึง 75.95 เมกะเฮิรตซ์ ระยะในการติดต่อสื่อสาร 8 ถึง 10 กิโลเมตร นะครับใช้งานอยู่ในหน่วยทหารระดับหมวดถึงกองพันทหารราบสำหรับอุปกรณ์ที่ประกอบเป็นชุดวิทยุ AN/PRC 77 จะประกอบไปด้วย เครื่องรับส่ง RT 841/PRC 77 แบตเตอรี่ BA 3386/40 ปากพูดหูฟัง H159/U เสาอากาศจะมีอยู่ 2 ชนิดด้วยกัน เป็นเสาอากาศชนิดสั้น นะครับเสาอากาศชนิดสั้นตัวเสาอากาศเรียกว่า AT 892 ท่อนสปริงเสาอากาศ AB 591 เวลาใช้งานจะต้องประกอบท่อนสปริงเสาอากาศกับตัวเสาอากาศเข้าด้วยกัน เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อย ยาว 3 ฟุต ระยะในการติดต่อสื่อสาร 5 กิโลเมตรสำหรับเสาอากาศยาว AT 271 ต่อไปตำแหน่งควบคุมการใช้งานสวิตช์เปิดปิด อันนี้จะมีอยู่ด้วยกัน 5 ตำแหน่ง ปิดเปิด สามารถปิดได้ ต่อไป สวิตช์ปรับเสียง volume ต่อไปช่องเสียบปากพูดหูฟังจะมี 2 ช่องด้วยกัน นะครับ ต่อไปปุ่มปรับความถี่จะมีอยู่ 2 ปุ่ม ใช้ปรับ เมกะเฮิรตซ์กับ กิโลเฮิรตซ์ระหว่างปุ่มปรับความถี่จะเป็นหน้าปัดแสดงความถี่ ต่อไปสวิตช์เลือกย่านความถี่สำหรับความถี่ที่ใช้งานจะแบ่งออกเป็น 2 ย่าน มีย่านต่ำกับย่านสูง โดยใช้สวิตช์ band switch ตัวนี้เป็นตัวเลือก จะมีตัวเลขกำกับไว้ 30 ถึง 52 อันนี้คือย่านต่ำ นะครับ 30 ถึง 52 คือย่านต่ำ 53 ถึง 75 คือย่านสูง antenna ช่องเสียบเสาอากาศ อันนี้เป็นช่องเสียบเสาอากาศภายนอก ต่อไป power power ก็คือขั้วรับแหล่งจ่ายไฟจากภายนอก ต่อไป antenna ช่องเสียบเสาอากาศประจำตัวเครื่องเสาอากาศทั้ง 2 ชนิด ชนิดสั้นกับชนิดยาว เสียบที่ช่องเสียบเสาอากาศช่องนี้สำหรับการประกอบเพื่อใช้งานชุดวิทยุ AN/PRC 77 5 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกใส่แบตเตอรี่นะครับวิธีการใส่แบตเตอรี่ให้เราคว่ำ ตัวเครื่องรับส่งลง เปิดล็อกฝาครอบแบตเตอรี่สองข้าง แล้วนำ แบตเตอรี่ ใส่ลงไปที่ตัวเครื่องรับส่ง เสร็จเรียบร้อยนำฝาครอบแบตเตอรี่ครอบไว้ แล้วก็ล็อก ด้านข้างทั้งสองข้าง แล้วก็พลิกตัวเครื่องรับส่งขึ้นมา เพื่อที่จะประกอบในขั้นตอนที่ 2 ก็คือการใส่เสาอากาศ วิธีการใส่เสาอากาศก็นำ สปริงเสาอากาศมาเสียบเข้าช่อง antenna ขั้นตอนที่ 3 ใส่ปากพูดหูฟัง สำหรับปากพูดหูฟังจะนำแจ็คของปากพูดหูฟังมาเสียบเข้าตรงช่อง audio 1ช่องต่อ ปากพูดหูฟัง 1 อัน ขั้นตอนที่ 4 ตั้งความถี่ การตั้งความถี่เราก็จะหมุนปุ่มปรับความถี่ทั้ง2ปุ่มนี้ให้ได้ความถี่ที่ต้องการใช้งาน เมื่อได้ความถี่ที่ใช้งานแล้วขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 5 เปิดเครื่อง นะครับโดยบิดสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง on ให้มีเสียง ซ่าดังออกมาทาง หูฟัง ก็แสดงว่า ชุดวิทยุชุดนี้อยู่ในสถานะพร้อมที่จะใช้งานแล้ว ครับ